สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda Accord เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ อี แอล เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ คันนี้ได้แม็กลายสวยสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ top สุดมี navigator พร้อมเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ จอ navigator กล้องส่องถอย แอร์ระบบดิจิตอลค่ะ ลายไม้รอบคันเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ขออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีแอร์ตอนหลังนะคะ รถสวยหรูหรามากๆเลยค่ะ ขับดีมากๆเลยนะคะ สภาพดีค่ะ สเกิร์ตรอบคัน เครื่องยนต์ วีเทค นะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ รถสีดำภายในสีครีมมันตัดกันมากเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะ ออกรถใหม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยค่ะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะหรูหรามากๆเลยค่ะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ Honda Accord นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ อี แอล เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ